แบบนี้นะคะ เกรียมมากกับสีสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูนะคะ ได้ยินความกรอบไหมคะ กรอบกรอบ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดามดอยมีไอเดียทำของทานเล่นนะคะ จากเส้นพาสต้านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เส้นพาสต้าที่จะใช้นะคะ ก็ต้องมีลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็ใหญ่กว่านี้ หรือไม่แบบเพนนีนะคะ ที่จะตัดหัวตัดท้ายแบบเฉียงๆนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบกลมๆนะคะ แล้วก็เกลียวๆก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้แบบ พาสต้ามักกะโรนีหรือว่าสปาเกตตี้แบบเส้นเล็กๆที่เรา ไปทานกับพวกซอสนะคะ แบบนั้น ใช้ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ใช้ไม่ได้มาดามว่า มันน่าที่จะใช้แบบนี้ดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเอาเส้นพาสต้าแบบนี้นะคะ ไปต้มนะคะ ต้มประมาณ 10 นาทีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วจะเอาเส้นพาสต้านะคะ ลงไปต้มนะคะ ตอนต้มนะคะ มาดามดอยจะใส่นะคะ ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาไม่ติดกันนะคะ แล้วก็คนแบบนี้ค่ะ ต้ม 10 นาที หลังจาก 10 นาทีนะคะ เส้นเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็เอาเขานะคะ ออก ไปเทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็ล้างประมาณ 2 น้ำนะคะ แล้วก็ผึ่งเขาไว้ให้แห้งค่ะ
หลังจากเขาแห้งดีแล้วนะคะ ก็จะใส่ แป้งสาลีนะคะ ลงไป ปริมาณแป้งก็กะเอาตาม มักกะโรนีนะคะ ที่เราต้มนะคะ เพราะว่า จะเอาแล้วก็ ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งสาลีใส่เท่าไหร่ใส่แป้งข้าวโพดเท่านั้นแหละค่ะ แล้วก็เกลืออีกนิดหน่อย นะคะ เกลือนี่เดี๋ยวเราไปใส่ทีหลังได้นะคะ ตอนที่เราไปคลุกเสร็จแล้วเราก็คลุกเขาค่ะ รอทอดนะคะ คลุกเขาอย่างนี้ ตั้งน้ำมันให้เดือดพอนะคะ เราจะทอดเขา ด้วย ไฟแรงนะคะแล้วเดี๋ยวพอตอนเขาเหลืองเราค่อยลดเป็นไฟปานกลางนะคะ เดี๋ยวเทสก่อน โอเค ได้ละ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาติดกัน ใส่แค่นี้
หลังจากที่ทอดนะคะ แล้วเรากลับเขาสองด้านนะคะ จนมีลักษณะแบบนี้นะคะ สีเขาเริ่มเข้มขึ้นนะคะ ก็ให้เอา ออกนะคะ ตักออกพักในตะแกรงนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ
หลังจากที่ทดลองทอดเขาสองแบบนะคะ ก็คือ ทอดแบบ แค่พอเหลืองสวยนะคะ แล้วก็ทอดแบบนี้เลยนะคะ แบบเกือบเกรียมเลยนะคะ ปรากฏว่าเดี๋ยวมาดามดอยจะชิมให้ดูนะคะ จะดู <laughs> เหงื่อซกนิดนึงนะคะ เพราะว่าร้อนมาก หลังจากที่ ทอดแล้วนะคะ สองแบบ แบบนี้นะคะ เกรียมมากกับสีสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูนะคะ ได้ยินความกรอบไหมคะ กรอบกรอบ กินแบบนี้ได้เลยนะคะ อร่อยเลยนะคะ ไม่ต้องปรุง แต่มาดามก็จะปรุงนะคะ อันนี้แบบที่สอง แบบที่สองเหนียวอ่ะ กรอบนะคะ ไม่เยอะ แต่แอบเหนียว มาดูแบบนี้สิ เนี่ย แบบไม่เกรียมมากนะคะ ก็ยังใช้ได้อยู่ สรุปก็คือว่า ไม่ใช่ เราต้องทอดประมาณนี้นะคะ เนี่ย มันจะกรอบมากนะคะ กรอบแบบที่ว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรเลย กินแบบเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยว มาดามดอยจะไปทำเป็นของแครงกรอบนะคะ คล้ายๆของแครงนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีรากผักชีนะคะ ขออภัยนะคะ ได้โปรดอภัยด้วยนะคะ ที่บ้านไม่มีต้นหอมก็มีแบบนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
การทำคลองแคลงนี่ปกติเราจะต้อง ตำกระเทียมนะคะ พริกไทย แล้วก็รากผักชีเนาะ แต่ใครไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็ใส่ในแค่ส่วนที่เรามีนะคะ บางทีทำอะไรเราไม่ต้องไปเป๊ะศูนย์มาก โอ้ยฉันไม่มีรากผักชีฉันไม่ทำละ ไม่ต้องนะคะ เนี่ยค่ะ เจียวเขาให้หอมๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลนะคะ
เส้นพาสต้านะคะของมาดามดอยไม่เยอะนะคะ มาดามดอยก็จะกะใส่น้ำตาลสัก2ทัพพีเนี่ยค่ะ จริงๆเรื่องน้ำตาลนี้นะคะ เรากะเอาก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีสูตรตามสูตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ พอคลุกคลิกนะคะ แล้วก็ ผัดเขานะคะให้เข้ากันนะคะ หลังจากผัดเขาไปสักพักนะคะ จะเห็นว่าน้ำตาลนะคะ กับน้ำเข้ากันดีแล้วเขาจะเดือดแบบนี้นะคะ เราก็เอาเส้นพาสต้าที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ลงไปคลุกค่ะ ก็จะคลุกเขานะคะ จนกว่า นะคะ ส่วนผสมเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ปิดเตานะคะ นะคะ แบบนี้เลยมาดามดอยใส่ไป2แบบนะคะ แบบกรอบกับแบบไม่กรอบนะคะ เดี๋ยวจะไปลองชิมดูว่า มันใช้ได้ไหมนะคะ เพราะว่าตอนที่ชิมครั้งแรกแบบ ทอดสีเหลืองสวยมันไม่ค่อยกรอบนะคะ โรยต้นหอมซอยลงไปนะคะ ใครมีมากใส่มากค่ะ ใครมีน้อยแบบมาดามดอยก็ใส่พอเป็นพิธีพอนะคะ
ส่วนอันที่เหลือนี่นะคะ ก็มาดามแบ่งไว้เนาะ เอาใส่ปาปริก้านะคะ แล้วก็ ออริกาโน่นะคะ เสร็จแล้ว จะปิดฝาเขา เขย่า แบบนี้นะคะ ก็จะได้ เป็น สูตรอินเตอร์ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็มีปาปริก้าแล้วก็ถ้าไม่พอใส่เยอะก็ได้นะคะ ทำไม มาดามดอยไม่ใส่เกลือนะคะ ทุกคนคงสงสัยนะคะ เพราะว่ามาดามดอยไม่ค่อยทานเค็มนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในตัว พาสต้าหรือว่ามักกะโรนีสปาเกตตี้เนี่ยค่ะ เขาก็มีเกลืออยู่แล้วนะคะ มีโซเดียมอยู่แล้ว เราก็ทานปกติก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานมากๆปุ๊บ เราก็จะต้องไปดื่มน้ำนะคะ เห็นไหมคะ สีสวยแล้วนี่ ชิมก่อน อร่อย ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นของแครงเนาะ หน้าตามันอาจจะไม่สวยงามนะคะ มันมีความเป็นโขบเป็นขาบนะคะ ของกระเทียมนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เราทำทานเองนะคะ อันนี้มาดามดอยก็จะรอให้เขาเย็นเสร็จแล้วก็จะใส่กล่องนะคะ ไปทานที่ร้านนะคะ อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจลองทำทานดูค่ะ เดี๋ยวจะชิมนี่สักอันหนึ่งก่อน ร้อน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  นี่เอาเพราะว่าใส่สองแบบเนาะ แบบไม่กรอบกับแบบกรอบ มันยม คือ มันก็ไม่ได้แบบ เหนียวนะคะ แต่ว่า มันก็นิ่มลงมานิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะชิมแบบ ที่มันกรอบก่อน อันนี้นะคะที่เราชิมตอนทอดแล้วมันกรอบเนาะ แบบนี้ค่ะ ทอดจนเกรียมอ่ะดีกว่า แบบนี้เอามาทำแล้วก็ยมอุบฮุบนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ ลำลำ ส่วนอันนี้เนาะ เป็นแบบอินเตอร์นะคะเป็นแบบอินเตอร์คล้ายๆ มาดามดอยว่าคล้ายๆปาปริก้าค่ะที่เราซื้อกินนะคะเนี่ย แบบนี้นะคะใครจะใส่น้ำตาลเข้าไปด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ ถ้าเค็มไม่พอ จะใส่เกลือก็ได้นะคะแต่ว่ามาดามดอยว่าสำหรับตัวมาดามดอยนะคะ แค่นี้พอละเพราะว่า คือเป็นคนไม่ค่อยอยากจะทานเค็มมากนะคะ นี่แหละค่ะยังไง มาดามดอยขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะนี่ก็เป็นไอเดียนะคะที่จะทำของทานเล่นนะคะจากเส้นพาสต้านะคะมาฝากนะคะใครชอบไม่ชอบยังไงนะคะแวะมาคุย เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าไปทำมาแล้วชอบไหมหรือไม่ชอบนะคะอะไรยังไงวันนี้ก็ขอตัวสวัสดีลาไปก่อนเจ้าสวัสดีเจ้าเสียงดังนักบ่ได้ VIP รับอยู่วิบวิบวับวับกันนะรับ ขนขอขอ